ขอสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับนะวันนี้เราอยู่ในตัวละคร Dark Knight เอ้ย ไม่ใช่ Death Knight นะครับนะก็ หลังจากมีอย่างที่เห็นที่ต้นคลิปนะครับ มีน้องคนหนึ่งเขาบอกว่า เอ้ย เนี่ยพี่สอน combo Dark Knight หน่อย <laughs> คือจะไปสอนหาหาที่ไหนมาสอนแล้ว ตัวเนี้ยมันอ่านว่า Death Knight นะครับ ตัวนี้นะ <laughs> นี่ตามตัวเลย Death Knight นะ ส่วน Dark Knight เหรอ มันก็จะเป็นตัวละครแบบนี้ อ่ะโอเคนะครับ นั่นก็คือ Dark Knight นะครับ ส่วน Death Knight ก็คือตัวนี้นะครับ อ่ะมันจะแตกต่างกันเลยนะครับ อย่าสับสนที่ชื่อนะ โอเค ก็ถือว่ามาแล้วนะก็เราจะมาเจาะตัวละครนี้กันดีกว่านะครับ ตัวละครนี้เป็นตัวละคร normal นะครับมาอีกแล้วนะตัวละคร normal ที่มันถามว่าตีแรงไหมผมว่าผมว่าเป็นตัวที่ตีแรงนะเดี๋ยวดูดิทีหนึ่งอะตอน meta เนี่ยมันยังทำอะไรไม่ค่อยได้นะครับ เพราะว่าหนึ่งมันยังไม่ค่อยพิ้ว มันยังไม่ค่อยพิ้วเท่าไหร่ แล้วก็อะไรการโจมตีมันน้อย ส่วนมากคนก็จะเอา swap กันนะครับถ้าส่วนใหญ่นะ ก็เอา swap กันอะอ่าโอเค แต่ถ้า อีโว มาเมื่อไหร่ แต่ถ้า อีโว มานี่ผมว่าผมว่ามันน่าจะฮิตเลยแหละ มันน่าจะฮิตซะส่วนใหญ่เลย เพราะว่ามันมันหนึ่งนะครับ อาวุธมันเท่สองก็คือรูปลักษณ์มันนะ เออ มันก็มันก็เหมือนเหมือนกันแหละ <laughs> โอเค ผมก็รออยู่เหมือนกันนะ Dark ไอ Death Knight Evo เนี่ย Dark Knight ก็รอนะ แต่มันยังไม่มีอะทำไงได้อะนะ เอาเป็นว่าตัวละครนี้เป็นตัวที่ฟันแรงนะครับ เป็นตัวละคร normal นะครับ ที่ถามมีคนเล่นหรือเปล่า ผมว่ามีคนปั้นเวลเก็บไว้แน่นอนนะครับผมนะ ก็ตัวละครนี้มันไม่ค่อยมีอะไรมากกว่า แค่ skill มันน่าจะเปลี่ยนใหม่นะครับ ชุดอะชุดมันยังไงนะ ชุดมันจากปกติมันโดนตัวเดียวนะครับ อันนี้มันโดนทั้งหมู่เลยเว้ย เอ้ย อันนี้
สัตว์ภาพที่ถ่ายไม่มีสิวเลยนะไอ้เหี้ย
ก็ skill ชุดนะครับ เป็น skill ที่เห็นไหมคือมันจะโดนแม่งหมดเลยเว้ย มันชิ่งอะปกติมันจะโดนแค่ตัวเดียวนะครับ ที่ผมรู้มานะ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมไม่อย่างเจ๋งอะ skill นี้ก็เหมือนเดิมนะ เหมือนเดิมนะ เป็น skill ที่เหมือนเดิมนะผมว่า ผมชอบอะผมผมชอบนะตัวเนี้ย แต่นั่นแหละคือผมยังไม่คิดที่จะเล่นมันก่อนนะ เพราะว่าหนึ่งยังมันยังไม่ค่อยมีประโยชน์อะไรสักเท่าไหร่นะครับ นะ ส่วนมากก็ได้แค่ swap combo นะครับทำ swap combo นะ โอเคนะครับ ส่วนเกียร์ที่แนะนำสำหรับคนที่จะเล่นตอนนี้นะ ก็จะมี เดี๋ยวผมซื้อให้ดูเลยก็ได้นะ ตังค์ผมมีเยอะนะครับ ก็จะมีหมวกปีเตอร์ <laughs> นะ หมวกปีเตอร์ครับ แล้วก็ <laughs> มันคือ combo สิ้นคิดอะจริง เดี๋ยวเดี๋ยวหาชุดชุดไอ้นั่นกันชุดชุดอะไรวะ ชุดมาเฟียนะ นี่ โมปีเตอร์ชุดมาเฟียบอกเลย โอ พี โคตร <laughs> วิธีการ combo นะครับ คือเราต้องมี สอง สองเกียร์นี้ก่อนนะ คือเราจะ combo ได้มากมากเลยแหละ ก่อนอื่นให้เราใช้หมวกปีเตอร์นะครับ เนี่ยคือสมัยก่อนอะเราก็ใช้หมวกปีเตอร์แล้วเราใช้ชุดไอ้นี้เลยก็ได้นะ ชุดชุดมาเฟียโยนเลยก็ได้นะครับ แต่ตอนนี้แม่งเห็นไหมคือตัวมันจะไม่ fall damage นะครับ เพราะฉะนั้นให้เราหมวกปีเตอร์ แล้วก็ skill อาวุธนะครับ แล้วก็ชาร์จไว้ แล้วก็อ้าว แล้วคือฉากเมื่อกี้ต้องฟันให้โดนนะ ถ้าฟันโดนคือเกจไม่ต้องชาร์จให้เต็มก็ได้นะ ใช้ปุ๊บ อ่า เราใช้ไปสักนิด อ่า เห็นไหมเราฟันไว้ก่อน แล้วนี่เราก็ชาร์จให้เต็ม เห็นไหมคือมันจะติด fall ครับผม และแม่งโคตรแรง โอ้โห เดี๋ยวเรามาดูเต็มๆอีกทีนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวผมเคลียร์จานเคแป๊บ เดี๋ยวมาดูกันอีกทีนะว่ามันจะแรง อย่างที่คิดหรือเปล่านะครับ ขั้นแรกนะครับ หมวกปีเตอร์ skill ดาบ ชาร์จฟัน แล้วก็ชาร์จให้เต็มนะครับ ชาร์จให้เต็มเลย เพราะยังไงก็ติด fall ครับผม ชาร์จให้เต็มเลยครับ โอ้ ชาร์จ อื้อ เป็นไง โอ้โห ถ้า ถ้า map มันมีมากกว่านี้คือคงโดนจนตายผมว่าลงเหวแน่นอนครับ ดูจากเลือดที่ฟันนะครับ เห็นไหม อยากเต็มหลอดนะ นี่ก็คือเกียร์แนะนำของ Death Knight ในตอนนี้นะ <laughs> เอาจริงคือทำคือมันต้อง swap อย่างเดียวแล้วอะนะครับ ก็ถ้าชอบยังไงอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ ส่วน Dark Knight เดี๋ยวรอมันเข้าก่อนนะ นะครับ ก็พรุ่งนี้ได้ข่าว เอ้ย ไม่ใช่ดิ เออ ก็พรุ่งนี้นะครับ Avenger Endgame ออกนะครับ ผมอาจจะมีธุระนิดนึงนะครับ แบบเอาไม่ได้ว่ะ คือมันต้องดูให้ได้พรุ่งนี้ Endgame อะโอเค ถ้าใครดูแล้วก็อย่าลืมมา spoil ในไลฟ์ด้วยนะครับ นะ โอเค ส่วนคลิปหน้าจะเป็นตัวอะไรนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ